สวัสดีสวัสด
สวัสดีสวัสดี
ี
วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามาพบกันเธอและฉันพบกันสวัสดี
เธอ และฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็ก็ๆ
สวัสดีค่ะเด กๆ
ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ทำให้คุณครูไม่ได้พบกับเด็กๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เด็กๆอยากรู้จักคุณครูไหมเอ่ย ใครอยากรู้จักบ้าง ช่วยยกมือหน่อยค่ะ
ค่ะ ในห้องของเรามีคุณครู3ท่านนะคะ คุณครูท่านที่1ค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูโชติกาศรีจันชัยนะคะ หรือเด็กๆจะเรียกว่าครูออฟค่ะ
คุณครูคนที่2นะคะ ครูขวัญฤดีสุพรวาลีค่ะ หรือเด็กๆจะเรียกว่าครูขวัญค่ะ และ teacher คนที่3ค่ะ
Hello, I am Teacher Mitch and I will be your teacher in English and Math. Hope to see you soon!
คุณครูแนะนำตัวไปแล้ว เด็กๆจำชื่อคุณครูได้ไหมเอ่ย คุณครูคนที่1ค่ะ
ครูออฟค่ะ และคุณครูคนที่สองค่ะ
ครูขวัญค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และ teacher คนที่3ค่ะ
What is my name again? Good job! It's Teacher Mitch.
เด็กๆจำเก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะครูขวัญเมื่อกี้เด็กๆก็ได้รู้จักชื่อคุณครูไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากรู้จักชื่อของเด็กๆเหมือนกันค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปแนะนำตนเอง ส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะ คุณครูจะรอดูคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ
ค่ะ เด็กๆเตรียมความพร้อมก่อนมาเรียนกันหรือยังคะ ไหนใครดื่มนมจากแก้วหรือดูดจากหลอดเองได้แล้วบ้างคะ ยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูขอความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกน้องทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองนะคะ เช่น การรับประทานอาหาร การใส่รองเท้า การถอดรองเท้า อย่าลืมเลยที่สำคัญเข้านอนให้เป็นเวลานะคะ จะทำให้ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงค่ะ
ค่ะครูขวัญคุณครูก็ขอฝากเด็กๆนะคะให้ติดตามคลิปทางช่องทาง MV Kids นะคะของทางโรงเรียนสำหรับเด็กๆอนุบาลนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้และความสนุกให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะเช่นคณิตคิดสนุกค่ะภาษาสนุกนิทานสนุกจาก MV Kids Story กิจกรรมศิลปะจาก Little Arts อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ค่ะครูออฟก่อนจากกันเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะคะ เช่น ก่อนรับประทานอาหาร หรือว่าเข้าห้องน้ำทุกครั้งต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ
Kids, don't forget to put on your mask and wash your hands with alcohol. Stay safe and healthy!
ค่ะเด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
เปิด ดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย